เอาเอา
เออ
เบิ่งแน่โอ้ยนะโมแม่ พี่กับพ่อพี่
ลูกพ่อย้อยนะโธ่เอา
เตอเตอเตอ
อะไรอะไรพี่แห้งลูก
พี่กับพ่อพี่
วันวันพี่แห้งเด้อ
ยอมน้องให้น้อง
เอ็มผู้สาวก็ได้เอาให้รางวัลรางวัลรางวัล เอายุ่งเอา อะไรเดี๋ยวพี่แห้งอะไรลูกมามา เอาครับลูกกันมาพี่
เอานี่
อะไรอะไรเอาไปแนวโค้งกันหน่อยเอ้ยกระเป๋าหรือเปล่าหน่อยด้วยเนาะ
เอานี่
ลูกได้ไปไม่เป็นไรเอ้า กับเพิ่งลูกได้ข่อยจะไว้กระเป๋าเลย หาเพิ่งลูกได้ข่อยเนาะโค้งกันยังไง เออหักกันเนาะ เออ หักยุ่มหักยุ่มหักยุ่ม หักยุ่มหักยุ่มเอา
บ่ยอมบ่ยอม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองอะไรขึ้นในตรงขึ้นในตรงเอ้ย
ปวดโพอีหลีเด้นี่
ยุ่มมาพี่ยุ่มมาพี่
<laughs>
เอออย่าเห็นน้ำมันอ๋อเด็กแค่คอยเด้อเอาเอาโอเคเอาหนึ่งหนึ่งสอง
พี่อุ้มกับโพดโพดเนาะ
หนึ่งสองอย่าโตโย เอายุ่มน้ำมันหน่อยนึงอย่าโต เอาอันนี้ เอาพักยก ให้พลังก่อนนะเติมพลังเอา เอาไปพอแล้ว
นั่นนั่นนั่นสิไปกวนพี่อย่างเดียว บ่ยอมบ่ยอม ยามแล้วเอ้ย
เออรำคาญแล้วเออ
เออเออ เออเออเออ เออเออ เจอของแท้แล้ว
เมื่อจะพูดแล้วครับ
สิใหญ่ซ้ำกันแล้วค่ะนี่
เนี่ยขามุมแล้วเอาเรื่องกัน เรื่องกันตัวขาหลังตัวนี่นี่เนี่ยลูก เออ
เจ็บแล้วบ่ยอมได้อ้ายนี่
เอาเอง เอาเองลูกเอานิ่งนิ่งเอานิ่งเอานิ่ง
หยังเหรอ ฮะ หยัง มาหยัง
เอานิ่งเอาเอานิ่งเอาเอาขึ้นกันขึ้น
โอ้ยชุดนักเรียนถอดคือถอดไว้แต่ชุดนักเรียน
มันเน้นมันเน้นเวลาเลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนละติ
เลิกเรียนแล้วเลิกเรียนแล้ว มันสิเปลี่ยนมันสิเปลี่ยน
ขาก่อนขาก่อน ขาก่อน ขาก่อน
ชุดหนูมันสิเปลี่ยนนั่น
อย่าไปหยอกพี่ลูกแม่นะลูก
บอกกับพี่ปีพี่ปีเขาบ่นอนเด้อันนี้มาเห็นแล้วนอนให้น้องขึ้น
เออเอาเลยเลย
นั่นนั่นอยากให้เขาหยอกอีกแล้ว
นี่ลูกมาได้เหรอ
<laughs>
นี่แกว่าแล้วพี่อุ้ม
เป็นจังไดล่ะ
อยากหาเรื่องเขาเองค่ะนี่ จัดเลยพี่อุ้ม
เออก้มหัวหยัง เอาแล้ว
เอา <laughs> โอ้ย
เอาเจ้าไว้ต้อนไว้ต้อนไว้ลูกชายต้อนไว้
อันนี้จังหน่อยก็สินอนให้น้องทีหลังตัว
กดพูดดีเด้
พี่กำลังจอเอาแล้ว
หาจีซ้ำกันล่ะค่ะนี่ จีซ้ำพี่อุ้มล่ะล่ะ
น้องไม่น้องโอ้ยนี่
โอ้ยนอนให้น้องขี้โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยน้อง
โอ้ฝึกมากับมือเราไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่แม่นแม่ตัวได้อ้วนบ่แม่นแม่โม่ได้
นั่นนั่นเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเอา พี่กับพ่อพี่ เอาเลย
อ้วน อ้วนจะมาพี่อ้วน
ลูกลูกอุ้มลูก
พี่อุ้มกันลุกขึ้นโอ้ย
นอนนอนให้น้องทีหลังดีดีได้สนิทปั๊บนอนให้เขาทีหลัง
น้องกับน้องถึงน้องถึงคู่
พี่อุ้มเอาขึ้นให้พี่อุ้ม พี่อุ้มเอาขึ้นเลย
ไม่สนใจ เออนี่ลุกมาเลยรอรถ
อย่าสักลายอย่าสักลายเด้อ ห้ามสักลายให้พี่นะ ต้นเขามุมแล้ว
เบียดใส่มือเลยล่ะ
ต้นเขามุมแล้วเอานักมวยเขามุมแล้วค่ะนี่
เก่งบ่เก่งบ่
นี่ กระต้นนี่
โอ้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  เดี๋ยวนิ่มเด้อนะโม รำคาญรำคาญ
ในดาบที่จังในดาบที่จังไหนนะคน ในดาบด้วยคน มาแล้วโอ้
อย่าหยอกพี่แห้ง ถอยถอยพี่อุ้มถอยไป ไอพี่อุ้มจะรำคาญแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นนั่นนั่น
จังหวัดได้
สอยข้างเด็กหน่อยเนี่ยนะ
ที่ดื้อแห้ง
พี่อุ้มก็มาไข่แต่น้องหยอก น้องกับน้องอีหลีค่ะ บ่แม่นเมโมเด้อ ให้น้ำก่อนสิแยกคือบ่แยกว่าซั่น เอาออกบ่ได้แล้ว
นี่
เออ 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 นะโม หาเรื่องเองเด้นั่น
แพ้นอกแล้ว
หาเรื่องเองเด้ เดี๋ยวเจ็บก็สิเครียดให้เขาได้บัดนี้
กับเป็นประหลาดเนี่ยเขากล้าอยู่ใกล้แล้วยังเอาไปสั่ง
นั่นๆๆๆ ดึงหางเจ้า เจ้า เจ้า ดึงหางพี่เด้
เอาล่ะ จะเป็นดีนะ บ่ยอม เอามา มารางวัล พอแล้ว พอแล้ว
มา มา ออกมา ออกมา ตอนออกมา ตอนออกมา
มา มา พี่อุ้ม มา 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 เออ พักก่อน พักก่อน
ดื้อโพด ดื้อโพด
พักก่อน ขอเสียงไว้
อย่าดื้อหลายแม่ บอกว่าอย่าดื้อ อย่าดื้อ
พักยก พักยก มื้อหน้าพ้อกันไหม
ให้น้ำก่อน ให้น้ำพักยก
ขอโทษเร็ว ขอโทษ
สิซ้ำพี่อุ้มแล้วล่ะ <laughs> ปีหน้านี่ท่อพี่อุ้มแท้ๆ